Follow Mee และ Railway Angel ใน EP นี้ครับ เช้ายันค่ำที่สถานีบุรีรัมย์กิจกรรมที่ไม่ได้มีแค่ส่องรถไฟนะจ๊ะ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่นี่ครับสถานีรถไฟบุรีรัมย์ ซึ่งที่นี่นะมีกิจกรรมน่าสนใจที่หาชมจากที่อื่นไม่ได้ ตามมาดูกันเลย ก่อนอื่นครับสำหรับสายถ่ายรูปเช็คอินที่นี่เนี่ยเขาจัดมุมไว้เยอะแยะเลยครับ ลองเลือกเอาดูนะว่าจะถ่ายรูปมุมไหนบ้าง แต่มาที่นี่เราก็ต้องส่องรถไฟใช่ไหมครับ มาเลยครับ เริ่มเลย
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีบุรีรัมย์เป็นขบวนรถท้องถิ่นเลขที่ 424 ต้นทางจากสถานีสำโรงทาบปลายทางสถานีนครราชสีมา
เดี๋ยวนี้เนี่ยสถานีใหญ่ๆนะครับ เราจะเห็นบอร์ดแบบนี้นะครับ แจ้งว่ารถขบวนไหนกำลังจะเข้า ช้ากี่นาทีนะครับ จะมาถึงกี่นาที เริ่มทันสมัยขึ้นแล้วนะครับ
Please kindly board on platform number 1. Thank you.
เมื่อสักครู่นี้น่าจะได้ยินนะครับ เดี๋ยวนี้มีประกาศภาษาอังกฤษนะครับ เป็นเทปนะครับ อัดไว้เรียบร้อย ชื่อสถานีก็อาจจะฟังดูตลกๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าเอานะเขาก็พยายามทำแล้ว แล้วก็มานู่นแล้วครับ ขบวนแรกครับ รถท้องถิ่น 424 ครับ เดินทางมาจากสำโรงทาบ ซึ่งใช้ดีเซลราง RHN ในการทำขบวนนะครับ เห็นสีสวยๆแบบนี้อายุ 50 ขวบแล้วนะครับ เป็นม้างานหลักของสายอิสานเลยทีเดียว
โปรดทราบที่สถานีบุรีรัมย์ก่อนจะออกจากขบวนรถโปรดตรวจเช็คสิ่งของสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสาร
จอดประมาณ 1 นาทีครับ ก็ได้เวลาออกเดินทางสู่นครราชสีมากันแล้วครับ หลังจากขบวนเมื่อกี้ผ่านไปนะครับ อีกไม่นานมาอีกขบวนแล้วครับ ขบวนรถท้องถิ่น 421 ครับ จากนครราชสีมา ซึ่งขบวนนี้เนี่ยมีผู้โดยสารประจำไหมนะครับ จะมาลงที่นี่ ว่าแต่เขามาทำอะไรกันเหรอ คอยติดตามเลยจ้า แล้วเรามาคอยดูการโยนห่วงของพนักงานขับรถขบวนท้องถิ่นขบวนนี้กันครับ ประตูเปิดแล้วจ้า เห็นไหมครับ ลงมากันแล้วครับ ผู้โดยสารประจำ ไม่ได้มาตัวเปล่านะ มาพร้อมสัมภาระเพียบเลย สัมภาระก็จะเป็นแค่นี้แหละครับ หาบคอลงมาเลยครับ
ต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยจะบริการให้บริการ
และไม่ได้มาท่านเดียวนะครับ มากันเป็นกองทัพเลยครับ เห็นในรถไหมครับ ยังมีอีกหลายท่านเลยที่ยังไม่ได้ลงมา
The State Railway of Thailand appreciates that choosing wisely can be your to save fuel. Thank you.
ลงจากรถได้นะครับ ทุกท่านก็มุ่งหน้าไปตามทิศทางเดียวกันหมดเลยครับ สงสัยไหมครับว่าผู้โดยสารที่แบกหาบคอนพวกนี้เนี่ยเขาเดินทางไปไหนกันพี่หมีสงสัยครับ ว่าแล้วเราก็ต้องตามไปดูครับ เดินตามคุณป้าไปเลยจ้า เห็นไหวๆว่าคุณป้าเลี้ยวมาทางเนี้ยอ่ะเดินตามไปดูครับ นี่ไงคุณป้ามาอยู่ตรงนี้กันเอง มากันหมดเลยครับ มาอยู่ด้านหน้าสถานีกันนะครับ ว่าแล้วก็มาตั้งตลาดนัดกันนะครับ ตั้งเสร็จภายใน 5 นาที เราก็เลยเรียกว่าตลาดนี้ว่าตลาดนัด 5 นาทีนั่นเองครับ เขามีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวนะครับ ในการขายเพราะฉะนั้นทุกนาทีมีค่า ว่าแล้วตั้งไม่ทันเสร็จก็เริ่มกันเลย วันนี้เนี่ยผมเอาตังค์มา 100 บาท มาดูกันนะครับว่า 100 บาทของผมมาได้อะไรบ้าง
ไหวไหมคะ
อะไรดีคะ แม่อะไรเพิ่มไหมข้าวเหนียวไหม คนกับแป้งนะคะต้มยำไก่บ้านมีแบงค์500ก็ได้
อะไรวะ
เอาละครับได้เวลามาสรุปผลประกอบการกันว่าได้อะไรมาบ้างดูเลย สรุปคือกูกำตังมา100ครับเราได้ขนาดนี้กลับบ้าน แคนตาลูปอันหนึ่งข้าวต้มมัดกล้วยหวีหนึ่งและข้าวโพด ไปครับ ช้อปปิ้งเสร็จแล้ว กลับโรงแรมครับ1 ชั่วโมงผ่านไปครับผมกลับมาที่สถานีอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้ตลาดด้านหน้าย้ายมาที่ชานชาลาแล้วครับแม่ค้าทั้งหลายก็จะมาเก็บตกกันที่นี่นะครับแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีใครได้เก็บตกหรอกครับเพราะขายเกือบหมดแล้ว ที่เขามานั่งอยู่ตรงนี้นะครับก็เพราะว่ามารอรถไฟกลับบ้านนั่นเองครับอีกสักครู่ขบวนรถธรรมดาที่428จะเข้ามาเทียบแล้วจ้านั่นไงครับโผล่มาแล้วครับรถท้องถิ่น428พอจะเข้าใจหรือยังครับว่าทำไมแม่ค้ามีเวลาน้อยมากเพราะว่าเขานั่งรถไฟมา1ขบวนขายเสร็จแล้วก็กลับรถไฟอีกขบวนหนึ่งขบวนนี้นั่นเองครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีบุรีรัมย์ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นการปลอดภัยการจราจรแห่งประเทศไทย
To Buriram Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates your choosing our services and looks forward to serving you again. Thank you.
ใช้เวลาขึ้นขบวนรถอยู่พักใหญ่ๆเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแต่ละคันเนี่ยเปิดได้แค่ประตูเดียวเท่านั้นอีกประตูหนึ่งมันเป็นชานสูงนะเปิดไม่ได้นะครับ ได้เวลาแล้วจ้ารถท้องถิ่น 428 ก็พาคุณป้ากลับบ้านกันแล้ว ดูขบวนรถธรรมดามาหลายขบวนแล้วนะครับ มาดูขบวนรถด่วนพิเศษที่เร็วๆกันบ้างครับ สายอิสานมีขบวนนี้ครับ ขบวนรถด่วนพิเศษที่ 21 นะครับ เป็นรถดีเซลรางปรับอากาศนะครับ ซึ่งวิ่งเร็วที่สุดในสายอิสานทั้งเส้นเลยครับ แอบคุยโม้หน่อยว่าขบวนนี้เนี่ยรถทัวร์ยังวิ่งสู้ไม่ได้เลยนะครับ ทำเวลาได้ดีมากเลยทีเดียว
อย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
Attention please. Welcome to Buriram Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates your choosing our services and looks forward to serving you again.
เปิดหวูดสัญญาณแล้วครับ ได้เวลามุ่งหน้าสู่ปลายทางอุบลราชธานีกันแล้วจ้า นั่งรถสปรินเตอร์มาบุรีรัมย์นะครับ ลงรถแล้วทำอะไรก่อนดี ถ้าคิดไม่ออกครับ ไปหาของกินก่อนเลยครับ ไม่ไกลไม่ไกลครับ เราเดินผ่านห้องตั๋วไปก่อนเลยครับ ด้านขวามือนี่คือห้องขายตั๋ว เรามีของกินขึ้นชื่อครับ คือลูกชิ้นยืนกิน ของโปรดที่น้องลิซ่าแบล็กพิงค์แนะนำนั่นเองครับ ไม่ไกลไม่ไกลครับ ดูนี่นะครับ นี่คือสถานีป๊าบผ่านหน้าเข้าสถานีแล้วมองขวาเลยจ้า แหล่งรวมลูกชิ้นยืนกินก็ตั้งอยู่ตรงนี้เองครับ อยากกินเท่าไหร่เข้าไปกินเลยครับ นี่แหละของที่น้องลิซ่าแนะนำว่าบอกมาเมืองไทยอยากกินอะไรคือลูกชิ้นยืนกินตรงนี้เอง
นี่ก็เลือกเอานะครับจะเอา
ถ้าเลือกไม่ถูกว่ากินร้านไหนนะครับ ก็เดินกินมันทุกร้านเลยครับ เพราะของมันไม่แพงเลยครับ6ไม้20 บาท แต่ว่า ผมกลัวจะจุกซะก่อนนะสิครับ เพราะแต่ละไม้ก็ไม่ได้น้อยไม่ได้เล็กเลยนะ จะสะดวกยืนกินหน้าร้านจะซื้อกลับบ้านหรือซื้อกลับไปทอดเองเขาก็มีจำหน่ายทั้งหมดเลยจ้า ยังจำลานตรงนี้ได้ไหมครับ เมื่อเช้าที่ผมถ่ายไว้ต้นคลิป นี่แหละครับที่ตั้งของตลาด 5 นาที ตอนที่ไม่มีตลาดก็ดูโล่งๆแบบนี้แหละครับ พอมีตลาดปุ๊บน่ะคนแน่นคึกคักเลยทีเดียวเนาะสถานีบุรีรัมย์นะครับ ตั้งอยู่กลางตลาดเลยทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดินทางไปไหนมาไหนก็ง่าย แล้วก็ที่บุรีรัมย์เนี่ยมีทั้งมอเตอร์ไซค์รับจ้าง3ล้อ แล้วก็รวมไปถึงแกร็บด้วยนะ จัดมาจุกๆเลยจ้า ลูกชิ้นยืนกิน 6 ไม้ 20 บาทครับ ผมก็จัดมาเลยครับ 8 ไม้ 40 บาท ถุงขนาดนี้ทุกคน โอ้โห อิ่มใช้ได้เลย ถ่ายหลักกิโลให้เห็นเลยครับว่าบุรีรัมย์ห่างจากกรุงเทพ 376 กิโลเมตรนะครับ และนี่ก็คือชานชาลาสถานีรถไฟบุรีรัมย์ครับ เรามารอรถไฟอีกขบวนหนึ่งนะครับ เป็นรถเร็วจากกรุงเทพมหานคร ไปครับ เราไปรอรถไฟขบวนนั้นกัน ดูเขาโยนห่วงลงเสากันแล้วนะครับ เรามาดูรถไฟรับห่วงกันบ้างนะครับ ห่วงทางสะดวกแบบนี้ นี่แหละครับ ดารานำของเรานะครับ ขบวนรถเร็ว 135 นำขบวนมาโดยรถจากอุลตร้าแมนหมายเลข 5247 นะครับ รับห่วงฟุ๊บ นิ่มๆเลยจ้า นอกจากจะขนผู้โดยสารแล้วนะครับ รถเร็วเนี่ยยังขนคาโก้มด้วยนะครับ
สถานีบุรีรัมย์
ท่านใดสนใจฝากของมากับรถไฟก็สามารถติดต่อสถานีได้เลยครับ
ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจเช็คสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน
ได้เวลาแล้วครับที่จะส่งขบวน 135 ไปสู่อุบลราชธานี ดูขบวนรถไฟภาคกลางวันมาหลายขบวนแล้วนะครับ เรามาดูภาคกลางคืนกันบ้างละกันครับ
หรือกำลังเดินข้ามผ่านไปมาระหว่างชานชาลาที่1ระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ สักครู่ขบวนรถด่วนพิเศษ อิสานวัฒนานอนแอร์ขบวนที่24ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ จะนำขบวนเข้าเทียบชานชาลาที่1ครับ
นี่เลยครับขบวนรถด่วนพิเศษที่หรูหราที่สุดในสายอีสานใต้ ขบวนรถด่วนพิเศษอิสานวัฒนาครับ ใช้รถนอนปรับอากาศจาก CNR ทั้งขบวนเลยครับ วันที่ไปถ่ายทำนี้นะครับขบวนรถว่างมากเลยครับแทบจะตีเปล่าทั้งขบวนเลยครับแหม่น่าจะแบ่งไปวิ่งใส่เหนือสักขบวนเนาะขบวนแบบนี้
โปรดทราบที่นี่สถานีบุรีรัมย์ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของ
จะวิ่งรถเปล่าเลย หลังจากจอดรอเวลาอยู่พักใหญ่ๆครับก็ได้เวลาขบวนรถด่วนพิเศษที่ 24 เดินทางกลับกรุงเทพแล้วครับและก่อนจากกันไปครับพี่หมีฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพจ Railway Angel และ YouTube ช่อง Follow Mee ของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าจ้าบ๊ายบาย